สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ เดี๋ยวดูก่อนนะผมลืม <laughs> วันที่สิบห้าพฤษภานะครับหกสามนะครับอ่าก็กลางเดือนพฤษภาอีกแล้วตอนนี้ร้อนมากๆนะครับ โอเคก็ เดี๋ยววันนี้เช่นเดิมนะฮะว่างก็เลย เดี๋ยวมาแนะนำเทคนิคการเต้นแอโรบิกนะครับในการหมุนท่าต่างๆนะครับท่าง่ายๆไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นท่า grapevine นะครับท่า rock back อะไรกัน easy walk นะครับ ในหลายๆท่านะฮะเดี๋ยว นึกท่าไหนออกก็เดี๋ยวก็จะแนะนำนะครับ นะครับก็ ก่อนจะถึงคลาสโยคะครูมัดนะครับก็ในเวลา สิบโมงสิบห้า นะครับเหลือเวลาอีกประมาณสัก ประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับก็น่าจะได้ หลายๆท่าอยู่นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมา แนะนำนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตรอสักครู่นะครับสบายๆนะฮะ โอเค สวัสดีครั้งนะครับอ่าโอเค สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการนะครับฝึกหมุนนะครับ ในท่าต่างๆนะครับ ใครมาแล้วเอ่ยอาจารย์กาญจนานะครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ โอเค ว่างนะครับก็มาแนะนำเพิ่มเติมให้โอเค อันนี้ผมไม่ได้เตรียมตัวมานะครับนึก นึกอยากจะมีเวลาว่างก็เลยมามาแนะนำถ้าถ้าสมาชิกนึกท่าไหนออกก็พิมพ์มาได้นะครับว่าอยากให้แนะนำหมุนท่านี้ท่านี้ดูนะฮะก็เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆนึกไปทีละท่าแล้วกันนะฮะยังไงก็แจ้งมาได้เลยนะครับโอเค ท่าแรกก็ง่ายๆนะครับ grapevine นะครับ grapevine นะครับเดี๋ยวเรามาลองฝึกหมุนกันดูนะครับ grapevine นะครับก็เช่นเดิมนะครับเริ่มจากพื้นฐานก็คือเดินไปด้านข้างนะครับ สี่จังหวะแล้วก็ กลับทางเดิมสี่จังหวะ นะครับเดินย่ำเท้าไปนะฮะซ้ายขวาซ้ายขวา ขวาซ้ายขวาซ้ายนะครับสำหรับการหมุนนะฮะก็ไปได้ทั้งตอนไปแล้วก็ตอนกลับนะครับหมุนได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับถ้าหมุนด้านหน้าก็คือหันตัวมาหากล้องนะฮะหันตัวมาหากล้องนะครับไปทางซ้ายก็บิดตัวไปทางด้านซ้ายนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา เรา ไปแบบธรรมดาก่อนนะครับแล้วก็ตอนกลับลองหมุนนะครับ grapevine หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่จังหวะสุดท้ายก็ให้เราย่ำเท้าแล้วก็บิดตัวไปทางด้านขวานะครับ ห้า หก เจ็ดและแปดโอเคนะครับอันนี้หมุนแบบบิดตัวมาทางด้านหน้าอีกรอบนึงนะครับ grapevine ซ้ายหนึ่ง สอง สาม สี่ ยืดตัวนะครับใช้แรงจากไหล่แขนเล็กน้อย ห้า หก เจ็ดและแปดโอเคนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวลองจังหวะเร็วขึ้นนะครับ grapevine หนึ่ง สอง สามแตะยืดตัวนะครับหมุนเร็วห้า หก เจ็ด แปดโอเคนะครับ เวลาหมุนพยายามฟังจังหวะเพลงนะครับฟังจังหวะเพลงให้ให้ลงตามจังหวะเพลงที่เคยแนะนำไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิด หมุน ช้าเกินไปนะฮะอาจจะทำให้เราเดี๋ยว เวียนหัวได้เหมือนกันนะครับเวลานะครับแคบๆนะครับยืดตัวแคบๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ หลายท่านอาจจะเวียนหัวนะครับเวลาหมุนนะครับเทคนิคก็คือให้เราพยายามนะครับ ล็อกสายตามองด้านหน้าเอาไว้ก่อนนะครับคือมองด้านหน้าเอาไว้ก่อนเวลาที่จะหมุนนะฮะมองด้านหน้าก็คือ ตามองด้านหน้าไว้นะครับตลอดให้เราบิดตัวมาก่อน นะครับจังหวะที่เราบิดเนี่ยฮะสายตาเราก็ยังมองด้านหน้าไว้นะครับแล้วค่อยใช้ นะครับจังหวะนิดเดียวหันปุ๊บลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถนำไปลองเต้นดูได้นะครับ grapevine นะครับอ่าเดี๋ยวผมมาดูทางด้านข้างนะครับ grapevine หนึ่ง สอง สาม สี่หมุนด้านหน้า ห้า หก เจ็ดและแปด นะครับเป็นแนวเส้นตรงนะครับเวลาเต้นอย่าให้เบี้ยวนะอ่าทีนี้ลองหมุนด้านหลังดูนะครับก็ หันตัวออกนอกกล้องนะครับทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับลองดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่จังหวะที่ห้า เก้าแล้วก็หันตัวออกด้านนอก ห้า หก เจ็ดและแปด โอเคนะครับอีกหนึ่งรอบหนึ่ง สอง สาม สี่ยืดอกใช้แรงจากแขนจากไหล่นิดนึงห้า หก เจ็ดและแปดนะครับอ่า พยายาม นับจังหวะไว้นะครับให้มันลงแปดจังหวะไว้นะครับอ่า grapevine ก็ประมาณนี้นะครับลองดูนะฮะจะหมุนตอนไปก็ได้ นะครับด้านหน้า นะครับ ให้เป็นแนวเส้นตรงนะครับขนานกันนะครับกับกับเวทีก็ได้เวลาเราเต้นนะครับอย่าอย่าเต้นให้มันเบี้ยว <laughs> โอเคนะครับท่าที่สอง อ่าก็หลักๆที่เราเจอบ่อยก็จะเป็นท่าอะไรเดียวที่เราหมุนกันก็ rock back นะครับ rock back นะครับแปดจังหวะย่ำเท้าเหมือนกันให้ทุกท่าน จำไว้ในใจเลยนะครับเวลาที่เราหมุนก็คือจังหวะที่เจ็ดแล้วก็แปดนะครับเจ็ดและแปดเอาไว้หมุนนะครับอ่าหรือถ้าใครหมุนไม่ทันก็ย่ำเท้าเอานะครับอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ rock back พอจะมองเห็นเท้าไหมฮะมองเห็นอยู่เนาะในกล้องนะครับย่ำเท้าแปดจังหวะขาซ้ายนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดโอเคนะครับอีกรอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดอ่าจังหวะเร็วขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดนะครับทีนี้เวลาที่เราหมุนอย่างที่ผมบอกนะครับจังหวะเจ็ดกับแปดเอาไว้หมุนนะครับ อ่าโอเคพร้อมหนึ่ง สอง สามหมุนไปด้านหลังนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดนะครับเห็นแล้วนะฮะใช้แรงจากไหล่ หมุน turn ด้านหลังนะฮะ turn back ถ้าเราเต้นเท้าซ้ายนะครับให้เรา บิดลำตัวไปด้านหลังใช้ไหล่ด้านขวานะครับมีท่านใดเข้ามาเพิ่ม พี่เป็นสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่าโอเคนะครับ ล็อก back ซ้ายนะครับบิดตัวไปด้านหลังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหมุนให้ไวแล้วก็หันกลับมา ด้านหน้านะครับเจ็ดและแปดโอเคนะเดี๋ยวลองเล่นความเร็วดูนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าประมาณนี้นะครับ เจ็ด แปดฝึกทั้งสองด้านนะครับฝึกทั้งสองด้านนะครับอ่ะเดี๋ยวลองขาขวาบ้าง เดี๋ยวเต้นข้างเดียวจะเวียนหัว <laughs> โอเคลอง back หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าเจ็ด แปด turn back เจ็ดและแปดโอเคไหมครับ เร็วขึ้นขวานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ rock back ถ้า rock back ถ้า baby mambo ก็เหมือนกันนะครับก็ ไขว้เท้าด้านหน้านะครับ ก็จังหวะเจ็ด แปดก็เอาไว้หมุนเหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ด แปดหมุนเจ็ดและแปดโอเคไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเทคนิคเดียวกันย่ำเท้าใช้แรงจากไหล่จากลำตัวนะครับประมาณนี้นะครับ Grapevine แล้ว rock back baby mambo แล้วถ้า อะไรอีก Easy Walk อ่า Easy Walk ก็ turn ได้นะครับมันจะเป็น Easy Walk ด้านหน้าด้านหลังนะครับปกติอ่าถ้าคลาสพื้นฐาน อ่าผมเองจะสอนบางทีก็เป็นรูปตัว X บ้างลองสังเกตดูไหมฮะเป็นรูปตัว X ด้านหน้าด้านหลังนะครับอ่าเดี๋ยวลองเต้นแบบธรรมดาดูนะครับ Easy Walk นะครับขา ขาขวาเอาขาขวาก่อนนะครับ หน้าหน้าหลังหลังเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเป็นรูปตัว X นะครับแล้วก็ก้าวขวาเหมือนเดิม หลังหลังหน้าหน้านับแปดไว้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดโอเคไหมฮะ ขวาซ้าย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 นะครับ อันนี้สมมุติเราเป็นเท้านะ ขวาซ้าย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 มองเห็นภาพไหมโอเคนะฮะจำลองมาแบบเต็มที่มีใครมาเพิ่ม สวัสดีครับสอนหมุนติ้วติ้ว <laughs> ให้เวียนหัวเล่นๆโอเคครับ อีกหนึ่งรอบฮะเท้าขวานะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทีนี้เวลาที่เราหมุนนะครับก็ เต้นเท้าไหนเต้นเท้าขวาก็บิดตัวไปด้านขวานะครับโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวลองมาดูนะครับ Easy walk นะครับเป็นรูป ตัว X นะครับ X step ขาขวานะครับบิดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่าผมไปเร็วไปไหมลืมบอกไปนิดนึงนะครับจังหวะที่ สามกับสี่แล้วก็ เจ็ดกับแปดเอาไว้หมุนนะครับนะครับ โอ้ขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณนะครับอ่าเพื่อสุขภาพที่ดีทุกคนจะได้เต้นได้ฮะขอบคุณนะครับ อ่ะอย่าลืมนะครับจังหวะที่สามกับสี่แล้วก็เจ็ดแปดเอาไว้บิดตัวนะครับ X step นะครับอ่ามาลองใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่บิดตัวหันหน้าไปด้านหลังเลยฮะสามและสี่ขาขวาใหม่ห้าและหกเจ็ดแปดหันมาเจ็ดและแปด โอเคไหมครับ อ่าเร็วขึ้นนะเอาใหม่นะข้างขวานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดเวียนหัวไหม ก็ยังไปข้างเดิมเพื่อความเวียนหัวเอาเร็วขึ้นหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด อ่าเป็นไงบ้างครับให้กำลัง smooth ขึ้นลองดูครับหนึ่ง สอง สามหน้าหน้าหลังหลังหน้าหน้าหลังหลัง อ่าโอเค ขาซ้ายบ้างลองดูนะครับเป็นรูปตัว X step นะครับ ขาซ้าย go หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดอีกรอบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดโอเคนะครับ เริ่มต้นเต้นบริเวณจุดไหนก็ให้จบจุดนั้นนะครับเทคนิคอีกอย่างหนึ่งให้ทุกท่านนะครับเวลาเต้นท่าต่างๆนะครับเวลาเต้นท่าต่างๆให้ทุกท่าน มองเห็นภาพนะครับเป็นเป็นเป็นเส้นเห็นไหมฮะเวลาที่เราเต้นอย่างท่าเมื่อกี้ไหมฮะเป็นรูปตัว X อ่าให้เห็นภาพเป็นรูปตัว X ว่าเรากำลังยืนอยู่ตรงกลางนะฮะ แยกแยกปุบปุบให้เห็นลายไว้นะครับแล้วก็ฝึกนับจังหวะนะครับจะทำให้เราเต้นได้เร็วขึ้น Grapevine นะฮะ Grapevine ธรรมดาเป็นแนวเส้นตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Grapevine L ขึ้นด้านบนนะครับหรือ L back step L อะไรต่างๆนะครับลองดูนะครับให้เราเห็น เห็นภาพลายเส้นต่างๆแล้วเราก็จะสามารถเต้นได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นแอโรบิกระดับพื้นฐานระดับกลางหรือ advance นะครับใช้เทคนิคเดียวกันนะครับเราจะ ทำให้เราจำทิศทางในการเต้นได้นะครับจำท่าได้ นับจังหวะไม่ค่อยถูก <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูนะฮะในคลิปที่แนะนำไปนะครับก็ สามสิบสองจังหวะเท่ากับหนึ่งห้องเพลงนะฮะหนึ่งห้องเพลงมี อ่าสี่เฟส แปดห้องเล็กนะฮะแปดจังหวะเล็กลองไปฟังดูนะครับอ่า โอเค ถ้าอะไรอีก box step อ่า box step นะครับ box step เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะฮะก้าวไขว้ย่ำย่ำนะฮะก้าวไขว้ย่ำย่ำอ่าเดี๋ยวลองมาเต้นกันนะครับ box step นะครับอ่าขอเท้าซ้ายก่อนนะ นะครับเท้าซ้ายนะครับ ก้าว ไขว้ ย่ำย่ำก้าวไขว้ ย่ำย่ำนะฮะเริ่มจุดไหนกลับมาจุดเดิมนะครับไขว้เท้า หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดและแปดนะครับอ่าจังหวะเร็วขึ้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดนะครับเวลาที่เราหมุนก็เหมือนเดิมฮะคล้ายๆกับท่า Easy Walk เมื่อกี้นะครับจังหวะสาม สี่กับเจ็ด แปดเอาไว้บิดลำตัวนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเป็น box step แบบด้านหน้าด้านหลังนะครับอ่าเดี๋ยวลองเต้นดูนะครับ ซ้ายขวานะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเท้าเดิมนะเท้าซ้ายสาม สี่ สาม สี่เหมือนเดิมครับตามมือเลยห้า หก เจ็ดและแปดนะครับอ่า ขาไหนไขว้ บิดตัวไปด้านนั้นโอเคไหมครับพร้อมหนึ่ง สอง สามเก้าไขว้ ย่ำย่ำเก้าไขว้ ย่ำย่ำอ่าเดี๋ยวลองใหม่นะครับหนึ่ง สอง สาม ซ้ายขวาย่ำย่ำซ้ายขวาย่ำย่ำนะครับอ่า box step โอเค เปลี่ยนข้างขาขวาดูบ้างครับหนึ่ง สอง สาม ขวาซ้ายย่ำย่ำขวาซ้ายย่ำย่ำนะครับเดี๋ยวลองนับจังหวะดูนะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ box step นะครับจังหวะที่สาม สี่แล้วก็เจ็ด แปดเอาไว้หมุนเช่นเดียวกันนะครับอ่า จำไว้อย่างเดียวว่าขาไหนไขว้จังหวะที่สองนะฮะให้เราหมุนไปทางด้านนั้นนะครับผม box step มีท่าอะไรอีก เอ่อ chassé นะครับ chassé แล้ว turn กลับมาก็คล้ายๆกับ grapevine นะครับคล้ายๆ grapevine นะครับ ย่ำย่ำย่ำนะครับ turn turn back นะฮะ turn ด้านหลังนะออกออกนอกกล้อง นะครับเริ่มต้นจาก chassé นะครับแล้วก็ย่ำเท้าไปจุดเดิม อ่า chassé หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเดินกลับไปห้าหกเจ็ดแปดนะครับใครหมุนไม่ทันเดินกลับมาอย่างนี้เลยนะฮะหรือ chassé กลับมาธรรมดาได้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เวลาหมุนก็หนึ่งสองสามสี่ย่ำเท้านะครับ ห้าหกเจ็ดและแปด โอเคไหม ทีนี้จะให้สวยขึ้นก็แค่เพิ่มความเร็วในการหมุนนะครับแล้วก็ยืดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแขนไหล่ยืดตัวเหมือนเดิมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเป็นแนวเส้นตรงนะครับเป็นแนวเส้นตรงเหมือนเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่ะประมาณนี้นะครับชาเซ่ นึกไม่ออกเดี๋ยวมีท่าอะไรอีกสวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ เดี๋ยวนะอยู่ไกลกล้องผมอ่านไม่เห็น พี่แต้มใช่ไหมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ อ่ะ เอ่อ เดี๋ยวนะผมนึกไม่ออกช่วยบอกด้วย <laughs> step step knee นะครับก็ง่ายๆนะฮะ step knee นะครับ ก้าวเท้าไหนหันตัวไปด้านนั้นนับแปดเหมือนเดิมฮะทุกท่านับแปดไว้นะครับอ่า step knee นะครับ ขวาซ้ายนะครับขวาซ้ายนะก้าวยกย่ำย่ำก้าวยกย่ำย่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก้าวยกถอยกลับมาจุดเดิมนะครับถอยกลับมาจุดเดิมก้าวยกย่ำย่ำก้าวยกย่ำย่ำเวลาหมุน ก้าวเท้าไหนหันตัวไปด้านนั้นนะครับหันตัวไปด้านนั้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดนะครับไม่ว่าจะเป็นทิศทางด้านหน้าด้านหลังหรือด้านข้างก็เหมือนกันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดนะครับ step knee step kick step heel tap step side tap อะไรต่างๆคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเตะนะครับอ่านะครับหรือ อะไรอะนะครับใช้เทคนิคเดียวกันหมดเลยนะครับก้าวเท้าไหนหันตัวไปด้านนั้นนับแปดไว้นะครับแล้วก็ นึกก่อนนะอะไรอีก เยอะแล้ว grapevine เอ่ยนะครับมีใครอยากหมุนท่าไหนแนะนำมาได้อ๋อ walk forward นะครับ เดินหน้า ถอยหลังเดินสี่ถอยสี่นะครับเอา basic ก่อนนะครับ เดินมานะครับซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับก็เหมือนกับ grapevine นะครับเราจะหมุน ทางด้านขวาก็ได้ด้านซ้ายก็ได้เหมือนกันนะฮะนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทางนี้ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสำหรับ การหมุนนะฮะก็ขึ้นอยู่กับคุณครูผู้สอนณวันนั้นๆนะฮะว่าเขาจะให้ไปทิศทางไหนนะครับมันฟรีสไตล์นะครับก็ลองดูนะครับง่ายมากนะครับ หมุนได้ทั้งสองทางเลยนะครับเหมือน grapevine เลยนะครับโอเคมีท่าอะไรอีกมีท่าอะไรอีกเหลืออีกประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีเดี๋ยวมีคัดนะครับสำหรับโยคะครูมัดนะครับอ่า step forward ไอเดินซิกแซกอะฮะสลับฟันปลานะฮะอ่าสลับฟันปลานะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ หนึ่งสองสามสี่ อ่ะขึ้นมาเลยห้าหกเจ็ดแปดเอาแค่นี้พอนะอ่ะเท้าขวานะครับเท้าขวา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อันนี้อาจจะ เขาเรียกอะไรฮะต้องใช้เทคนิคการนับจังหวะดีๆนะครับอ่าปกติในระดับพื้นฐานผมอาจจะไม่ได้ค่อยเอามาสอนสักเท่าไหร่นะครับเอาไปใช้ในระดับกลางได้เดี๋ยวลองดูกันนะครับ หันหลังดีกว่า ขาขวานะครับลองดูนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองจังหวะสามทีนะครับให้เราบิดตัวกลับไปด้านหลังสามสี่เก้าเหมือนเดิมห้าหกเจ็ดแปดได้ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมาที่ไหมฮะ อีกหนึ่งรอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ใช้การบิดตัว turn ไปข้างหลังนะครับสำหรับ step forward อันนี้ลองดูนะครับอาจจะไม่ค่อยเอามาสอนเท่าไหร่ อะไรอีกอะ นึกก่อนนะ Gallop นะครับหรือ cha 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 forward นะฮะเหมือนกันนะฮะนะครับ scallop gallop นะครับแล้วแต่บางทีอาจจะเรียกเพี้ยนไปบ้างนะฮะอ่าลองดูนะครับ จังหวะย่ำย่ำย่ำนะครับ ย่ำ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 ลักษณะนี้นะครับอ่าใหม่นะเอ๊บย่ำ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 นะครับให้เรา บิดตัวนะครับเต้นจริงๆมันไปได้ทั้งสองทางนะฮะนะครับเดี๋ยวลองลองดูนะฮะแต่โดยส่วนใหญ่ที่ผมสอนก็จะบิดตัวเต้นเท้าขวาจะบิดตัวมาทางซ้ายย่ำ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  พอได้ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวลองใหม่นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่เอาแค่นี้พอห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับเต้นเท้าขวาบิดตัวหันมาทางซ้ายนะครับ หนึ่งสองสามสี่หันกลับมาเลยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับอ่ะ เหนื่อยเหมือนกันเนาะอ่าประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็น grapevine chassé rock back baby mambo easy walk เป็น X step step knee step kick box step step forward cha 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 forward นะครับ โดยประมาณนะครับสำหรับการหมุนที่เหลือก็คือ เดี๋ยวทุกท่านต้องพยายามนะครับ ฝึกเต้นบ่อยๆนะครับ เต้นเองเต้นบ่อยๆ แล้วก็ ฝึกนับจังหวะนะครับ ถ้า เรานับจังหวะคล่องก็จะทำให้เราเต้นทันด้วย แล้วก็จำท่าได้ง่าย แล้วก็สนุกมากๆนะครับ ฝึกนับจังหวะ แล้วก็ที่สำคัญเทคนิคเพิ่มเติมคือพยายามจินตนาการนะฮะ เป็นลาย ของท่าเต้นต่างๆ เห็นไหมฮะ easy walk step L rock back นะครับ อะไรเงี้ย ให้เราเห็นภาพอยู่ตรงตรงพื้นนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ grapevine ไปยังไงจะทำให้เราเต้นไปจะทำให้เราเห็นภาพนะครับท่าต่างๆได้ ขึ้นมาในหัวแล้วเราก็จะจำได้ง่ายนะครับ เป็นคลาสที่ลับสมองนะฮะ สนุกสำหรับแอโรบิกแล้วก็อย่างที่ผมเคยแจ้งว่ามันสามารถ ไม่มีเขาเรียกอะไรอะท่ามันจะไปหลากหลายทำให้เราสนุกกับการเต้นมากนะครับ เวลาที่เราเต้นไปในคลาสแอโรบิกระดับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานกลางหรือว่าระดับ advance ขึ้นไปเนี่ยนะครับ เราจะรู้สึกมีความสนุกท้าทายว่าแปดจังหวะต่อไปมันเป็นท่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้เราไม่เบื่อเลยหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ โอเค วันนี้ถ้าขาดตกบกพร่องยังไงขออภัยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมก็จะมาแนะนำเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดแนะนำผิดพลาดก็แจ้งมาได้เลยนะฮะนะครับ ก็ผมแนะนำเท่าที่แนะนำได้นะครับ ลองดูนะครับ โอเค แล้วก็ เดี๋ยววันนี้โยคะครูมัด สิบหกจุดหนึ่งห้า ช่วงเย็นจะเป็น Fit and Firm ครูบอลนะครับ แล้วก็ ห้าโมงครึ่งนะฮะ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ก็จะเป็นคลาสแอโรบิกนะครับ ผมสอนก็ระดับพื้นฐานนะครับ เหมือนที่เราเต้นกันทุกเช้าวันศุกร์นะฮะสามบล็อกนะครับ ก็ ถ้าง่ายเหนื่อยนะครับ ลองดูนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ ไปแล้วครับ